หยุดคิวทีหลังก็ปรับคนละแสน
โอ้ปรับเลย
บ้างดิ
ปรับเลยเพราะกูออกงานวันเสาร์แล้ว
พี่มิวบอกว่าพี่มิวพักสล็อตก่อนก็ได้
กูเล่น airdrop สามลูกอะ ตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไป
ก็ขอตาก็ไม่ใช่มีของก็ต้องเอาของจะให้เราไม่ได้เลย
ไปจับหน่อยไปจับ
ไม่เอาไม่เอาอีเวอีเว
ไอเวกลับมา
อีเวกลับมา
บอกแบ็คบอกแบ็ค
ใครจับอ่ะ
โย
ไปเลย
โยเลยโย
จับไปไงอ่ะลุกนั่งหรือว่าเขาอาวุธอะ
ควักอาวุธก็ได้นะควักอาวุธ
พี่โน้อยู่ข้างหลังพี่โน้พี่โน้ฝั่งนี้วิ่งตรงมา
ขอดีๆนะที่รัก
ผมมาแล้วครับ
อัดโอเวอร์เลย
ไม่ใครช็อตอ่ะ พี่มาไม่เอาไปพี่มะนาว
หายยัง
ยังช็อตอยู่
สวยได้รอ
ได้
รอ
ได้แล้ว
ได้รอบ้างเว้ย
ขอให้อะดรีนาลีนชนะ อยากดูไฟ
ไม่ไหวหรอก ดูออก
หายยัง
ดูคนมันดิ เป็นไปได้ยาก
หายยังอ่ะ
รออีก
มาแล้ว
ใครที่ถือไม้เบาหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นถือมีดได้ไหม
ถ้าชนะว่องได้นะอีดอกก็ถือว่าเขาเก่งมาก
ใช่
กูยอมรับจริงๆ
ไม่ต้องถือนะถือมีดนะ
ไปไปยืนมาท่อฝั่งนี้มายืนมาท่อฝั่งนี้ยังไงมันก็ต้องอันนี้มามาท่อฝั่งนี้มาท่อนี้มาท่อนี้ทุกคนมาท่อนี้
ถ้าชนะว่อง ให้เลียหีทีนึง
มันแค่จบอ่ะ
ไม่
เอาขอดูได้ป่ะไม่อยากเลียขอดูเฉยๆ
เรียก airdrop ก่อนได้ปะไม่ต้องไม่ต้องชนะก็ได้
เฮ้ยไม่ต้องแย่งกัน
คือคือก่อน airdrop เราไม่โฟกัสอะไรเลยเราโฟกัสได้ป่ะเราขอไม่คุยเรื่องอะไรได้ป่ะ
คือถ้ามันจบอ่ะมึงไม่ต้องปล่อยให้เขารีนะมึงรีบเข้าเลยนะ เข้าใจไหม
เมื่อไม่มือมากูว่าดันไป
ถ้ามันจบอ่ะถ้ามันจบอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งชน airdrop เราก็เอา airdrop ไปหลังบ้านนะ เอา airdrop ไปหลังบ้านเลย
เออเออมายืนกลาง airdrop เลย
แล้วก็ขอขอขอเน้นย้ำอีกทีนะคือไม่ชุบโล่งนะหาจุ่มจุ่มพ็อปนะ
ไวจัง
เอา airdrop ไปหลังบ้านเลยนะ
ฮะไวจังวะ อ๋อ
เข้าใจไหมนะใครอย่าชุบจุ่มจุ่มมั่วนะ
เขาแรง
มีเขามี dagger ด้วยนี่กูเห็นอยู่
มาอย่าเล่นตัวเดียวกันนะพูดคำเดียวนะ เห็นเพื่อนเล่นอยู่ออกเลย
มาตั้งใจเล่นครับทุกคน
รอเทรดรอแทรกก็ได้
คนนี้ใครอ่ะ
ฝั่งเราดันไม้ฝั่งเขาดันมีดด้วย
คนนี้ใครอ่ะ
ไม่ต้องลามถุง
เอด้าถือมีดเลยด้า
แบ็คหรอ ที่จริงเข้าเลยก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เขายังไม่หมดเลย
เขายังซ้อนเราเลยเราซ้อน
เออ มันไม่มีกฎ
คนที่ซ้อน
ปล่อยให้มันรีแล้วเดินออก
ไม่รอให้หมดก่อนมันน่าเกลียดตัวเขายังปล่อยให้หมดเลย
ที่เราอะ
เออ ที่เราโดนอ่ะ
ที่เราโดนอะ
ไม่เราจับแล้วไง
อันนี้มันจับคู่ไง
เอ็กจัดมันแตกเข้าห่วงไปแล้วมั้ง
เอาเหรอรวมกันแล้วเหรออ๋อ
ก็เห็นพันธมิตรนั้นยุบยุบรวมกันเลย
เออรักกันมากเลยอยู่ด้วยกัน
โฟกัสนะ มีดเล่นด้วยกันนะ มีดอย่าหนึ่งหนึ่งนะ
อุ้ยเขาเล่นนานอยู่นะเสียของกันนะ
เฮ้ยเขาชุบเขารีเพื่อนได้
บางคนแม่งเก็บ เอ ดี ด้วย
เดี๋ยวไม่ชนะแล้วลงแดงตาย
ชุบจับ ชุบจับ ชุบจับ
สวัสดีครับผมมาแล้วครับถึงการนั้นผมมาแล้ว
ใครจะแจ้งตัวแปลกอย่าลืมเปิดปิงเปิดนี่ด้วยนะ พี แอล ด้วยนะ
สวัสดีครับผมมาแล้วครับต้องการรักผมมา
ชุบกันเยอะๆนะ แล้วก็อย่าจุ่มแบบมั่วๆนะ
ไม่มีใครดักพอบข้างบนเลยหว่อง ไม่มีใครไปเอาเพื่อนเลยหว่อง
อุ้ยเขาน่าจะเสียของกัน
ยืน เฉยๆแต่ว่าเอามีละคนนึงเอามาเอาละก็จะมาเอาเพื่อนนานๆเวอร์สวยแตก อันนั้นก็ชุบเก่งนะครับชุบบนท่อไม่มีใครขึ้นไปมีแล้ว
ชุบเพื่อน
มีก็ชุบเอามาชุบ
ชุบเพื่อน
เขาเปลี่ยนสีหัวกันแล้วเหรอวะ
เยอะมากอ่ะ
เออ
มึง airdrop เนี้ยไม่คิดจะแบ่งให้ใครเลย
ไม่ เดี๋ยวถ้าเขาไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ไปเลย
แดงตาย
ไป
ไม่ไม่ไม่
ดูวงดูวงด้วยนะ พูดอะไรกัน
ถ้าคนนี้ตายปุ๊บวิ่งชนเลยนะ
เข้าเลยนะรอเข้าเลยนะ
ย้ำหน่อยย้ำมือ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 
เฮียโคตรแข็ง
รีไปรีเพื่อนไปรีเพื่อนอะดรีนาลีน
ถ้าเป็นพี่พี่ไม่รี พี่รีพี่ตาย
ใช่ ถ้ารีปุ๊บตายปั๊บใช่เลย
คือเขาแข็งมากอ่ะ
ตายไม้เลยอุ้ยสวยตาย
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
พี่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 
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นด้วยกันเยอะ
กูรู้พี่มะนาวที่กูด่าซะ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
เอาเพื่อนมาชุบหลังบ้าน
มีเลยมีเลยมีเลย
เอาเพื่อนมาชุบหลังบ้าน
คุยกันหน่อย
หลังบ้านเอาเพื่อนมาชุบหลังบ้านเอาเพื่อนมาชุบหลังบ้าน
คุยกันนะเพื่อนหาย
ฮัลโหลเพื่อนหายเพื่อนหายเยอะ
กันด้วยทำไมไปเล่นฝั่งนู้นกลับมาเล่นฝั่งนี้
กลับมาเล่นด้วยกันดิ
พี่อะไรฝั่งนู้นมาโลดพี่มาโลดกลับ
กลับกลับมาเล่นตรงกลาง airdrop กลับมาเล่นรอบๆกันทั้งหมด
โดนโดนด่าอีกแล้ว สวยพี่จำเห็นกูเอ้ยเอาเอาเอาเหี้ยกูโดนด่า
เว้นวักกันนะ
โดนด่าแน่เลยอ่ะตายตายแล้ว เออใครเล่นโง่กูเองเอาอยู่พี่มันต้องเห็นเว้ยไม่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 เหี่ยวดีกว่า
เขาจะชุบเพื่อนปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยชุบพี่มะนาวแล้วนะชุบพี่มะนาวแล้วนะ
ช่วยพี่โตหน่อยช่วยพี่โตหน่อย
อุ้ยพี่มะนาวขอโทษ
ชูบชูบพี่มี
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
บอกได้ศพละชุบรันแล้วชุบ
ตายกลางเอดอก
พี่มาเหมียวหน่อยตายนานแล้ว
นั่นเกิดปล่อยปล่อยนั่นเลยปล่อยนั่นเลยปล่อยนั่นเลยนั่นเกิดละ
แต่งกันด้วยนะ
กลับมาพี่ด้ากลับ
เอาเพื่อนรอบนอกด้วยเอาเพื่อนรอบนอกด้วย
โน่น
อีเหี้ยมันบวกสี่สัตว์บูทกูมาได้ไงเนี่ย โอ้ชีวิต โอ้ชีวิต ชีวิตบักซกจริงๆเลยชีวิตบักซกจริงๆเลย พี่ว่ารอบนอกกันไหนคะพี่พี่ๆครับ พี่วิทย์เหรอพี่เป็นของผมอีกละ โดนเทรด ชีวิตเข้าไปสวยชีวิตเข้าไป ได้นี่ใครอะมาหมี่อะสวยโดนเทรดอีเหี้ยเลย พี่เขาแรงอะแรงมากอะ เขาเรียกว่าเรียกโง่อีกอะหน่อยวะ ชีวิตนี้ไม่อะไรละ เพื่อนรีไวนะ โอเคกูพูดกูขอพูดที่พูดพูดมันเรื่องพูดรีไว มันตายอีกแล้ว
ไปชุบข้างวงข้างวง สวย
เอามาเอามาเอาไอ้ข้างนอกเยอะหน่อยดูข้างในน้อย
ตายตายไหมตายไหมทำไม่ตายหน่อยทำไม่ตายทำไม่ตายทำไม่ตายเออทำไม่ตายทำไม่ตายเออทำไม่ตายทำไม่ตายทำไม่
ลูกนี้ไม่แพ้จะโดนด่าอีกแล้วนะครับทุกคนเยี่ยมไปเลย
คิดว่ามันหลุดใช่ไหมเข้าใจ
ใช้ Logitech ที่มันแบบนี้ก็ได้นะแบบ มันก็มีนะไอ้นู้นที่มันใช้ถ่าน
พูดอย่างนี้
โดนด่าอีกเชื่อกูเถอะ
ถ้าเรามาเยอะกว่านี้ก็คงจะได้
โอ้เป็นควยอะไรมากป่ะสัตว์
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยมันพูดคำว่า Logitech ได้ปะข้างในมี Logitech ปะ
เรื่องเรื่อง
ข้างในข้างในมี macro ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ยังอันนี้อันนี้แจ้งได้ยัง
ใส่ถ่าน
ใส่ถ่าน
อันนี้ได้ยัง
แจ้งดีแจ้งดีกวนไส้
เขาจะพูดเขาจะพูดว่าเขาจะพูดว่าไม่ไม่ในพ็อปมีแต่เมาส์ในพ็อปไม่มีนะคะมึงจะให้กูมานั่งถือเมาส์ในพ็อปเหรอ
มันพูดคลิกขวาด้วย
แจ้งแจ้งพูดคลิกขวาด้วยแจ้งแจ้งแจ้งกูแค้นกูแค้นแค้นไอ้สัตว์ตอนเรื่องไอ้
เออแล้ว
แอร์ดรอปไม่
พี่จะบอกว่า
แจ้งสภานะ
ของที่ ของที่จะแจ้งอ่ะ มันไม่ไม่มี ticket แล้วนะ สภาล้วนๆสภาโดยตรงเลย
เรื่องแจ็คไอชุบในดอกหนูต้องไปติดต่อสภาใช่ไหม
ปาวานเอาไปแจ้งสภาด้วยนะอันนั้นอ่ะ
ได้ครับอันไหนอ่ะอัน
สภาทั้งหมด
แจ้งส่งให้หน่อย
ของแก๊งอะ
ควายงอม
ให้เช็คตัวปิงอ่ะ
ซีมนี้กูไม่เก็บค้างไว้ดูด้วย